ยืนได้เลยครับไม่ต้องกลัวแตกครับ
ผู้ชายคนนี้พี่คนนี้น่าจะแบนนะ
ไม่แบนนะ
ไม่แบน
ไม่แบนมีว่าว
แต่โลมากครับกึ่งแบนครับเดี๋ยว ถอยนิดนึงครับโอเค ไปได้ตรงนี้ครับ แบนเลยครับ อันนี้ต้องถือว่าตีแล้วว่าเป็นแบบผมละอาจจะไม่เท่าผมแต่ว่า
ค่ะของพี่อะแบนมาก
ใช่แต่มากกว่าโลแล้วเห็นไหมฮะ
แบนเลยเต็มสนิท
เห็นไหมฮะถ้าดูตามกราฟิกเนี่ยตรงเนี้ยไปแล้วครับคือจริงๆแทบจะไม่มีอุ้งแล้วครับ
เกือบจะหมด
นะครับแต่เดี๋ยวดูครับรู้สึกว่าขาตรงพอขาตรงแล้วยังไม่ล้มคือถ้าเป็นคนที่อุ้งต่ำอย่างนี้หรือไม่มีอุ้งนะครับ แล้วขาโก่งเข้าแบบพี่อย่างเงี้ยหรือว่าขาหักมาเคยเตะบอลมาอย่างเงี้ยครับอะไรเงี้ยแล้วขาเปลี่ยนรูปอ่ะอันนั้นล้มทันที
ไม่ก้อย
ครับ ต่อไปนะครับหันหลังกลับไปเลยครับ
ไม่ก้อยถ้าของน้อง
ได้
โอเค ยืนมองป้ายเลยนะครับ ไปแล้วหนึ่งช็อตที่สองนะครับอันนี้ เหมือนเดิมครับ ย่อเข่าขึ้นก้นตัวตรงแบบนี้ครับโอเคสวยครับ ยืนปกติแล้วครับ ทีนี้กระดกปลายนิ้วเท้าทั้งสองข้างขึ้นครับ โอเค หันกลับมาได้ดูเลยครับ เห็นไหมฮะอันนี้ยังโอเคไม่ล้มนะครับ ถึงจะมีการโก่งเข้าเล็กน้อยแต่ว่ายังถือว่าไม่ล้มเพราะว่าพอมาดูข้างเท้านี้ครับข้างน่องเนี่ยครับ ตะตุ่มยังอยู่ข้างบนนะครับไม่ล้มไม่ล้มลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ สเต็ปการลงเท้า นะครับ เท่ากันนะครับไม่มีน้ำหนักซ้ายขวามากเกินไป นะครับ เพราะฉะนั้นก็แต่ถามว่าถ้า
ให้ดูดิ
ให้ใส่รองเท้าอยากจะให้ใส่รองเท้าที่ มีสำหรับคน support over pronation จะสบายกว่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้มีตัวที่พยุงอุ้งนะครับ คือถ้าจะทำก็คือแบบว่าใช้ insole เข้าไปช่วยแล้วก็ insole ตัวนี้ก็จะทำให้ไปใส่รองเท้าได้ทุกยี่ห้ออีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับทุกยี่ห้อครับส่วนมากใน mass ตลาดเราเขาจะทำให้สำหรับฐานรองเท้าเราครับเป็น normal shape นะครับ มีอุ้งคนมีอุ้งนะครับ normal อุ้ง normal arch ทีนี้ถ้า ตัวคนที่อุ้งต่ำอย่างเงี้ยครับถ้าอยากจะใช้ก็คือพอมี insole ปุ๊บ insole ตัวเนี้ยอย่างที่เราใช้อยู่ครับมันก็จะอยู่ได้3ปี นะครับ อยากจะได้รองเท้าที่วัตถุประสงค์คือเอาไว้ support เท้า แล้วก็วิ่ง jog jog ไม่ได้เอาไปวิ่งแบบลงคอร์ดลงอะไรเงี้ยวิ่งเป็น long run วิ่งทุกวัน daily อย่างเงี้ยฮะ daily training อย่างเงี้ยครับ daily running คืออยากจะวิ่งวันละเฉลี่ยวันละ 10 โล 6 โล 6 โลถึง 10 โลอย่างเงี้ยฮะก็ไม่ได้เน้นความเร็วไม่ได้เน้นอะไรมากก็จะเอาไปสาย support เลย สาย support เลย
อืม
อย่างตอนนี้เราก็มีอย่าง Hoka เนี่ยก็จะมีของตัวที่เป็น Arahi 4 ที่มาใหม่นะครับ
ครับ
Arahi 4 ที่มาใหม่เนี่ยจะเป็นตัวที่มี stability guard ในการอยู่ตรงกลาง midsole นะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้
ครับ
พี่สิพี่ตาลลงมาแล้วสิ้นเดือน
นี่ครับ ครับพี่เจก็ ใช้รองเท้าพวกนี้ครับ นอกจากจะมี drop อยู่ที่5 drop 5 แล้วนะครับ
ดกมาก
จะมีที่ 5 แล้วเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยจะมีของ Dynamic Stability ครับ ตัวชั้นกลาง midsole สำหรับคนเท้าล้มเท้ามีอุ้งต่ำมาก ๆ หรือแบนอย่างพี่เอ็กอย่างพี่เจดนะครับ อยากควรจะต้องใช้แบบประมาณนี้ เพื่อเวลาวิ่งอะครับ ตัวที่เป็น Dynamic Stability Guard หรือบางรุ่นที่เป็น Over Pronation นะฮะจะมี guideline หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อยู่ตรงชั้นกลาง midsole เนี่ย ตัวเนี้ยครับจะเป็นตัวพยุงก่อนที่จะไปเราลงน้ำหนักไป ในการวิ่งเป็นเหมือน support ด้านกลางอีกทีนะครับ แล้วเวลาวิ่งเนี่ยจะทำให้ วิ่งได้นิ่งขึ้นนะครับ เวลาสำหรับคนเท้าล้มเท้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้มันจะกินด้านในอย่างเงี้ยครับเขาก็จะดัน ให้เราอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยก็จะเหมาะแล้วก็วิ่งได้long run แล้วก็ support ด้วย นะครับ
ระยะ42ได้ไหมคะรุ่นนี้
อันนี้ได้ครับวิ่งได้ใช่ครับ
ได้เหมือนกัน
คือไม่ต้องเน้นความเร็วมากวิ่ง full ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ตัวนี้หรือถ้าเป็นยี่ห้อ Saucony อย่างเงี้ยครับ Saucony อย่างเงี้ยครับ Saucony ที่เป็นรุ่นสเปคของพวกเท้าล้มก็จะมีตัวนี้เหมือนกัน แล้วแต่ยี่ห้อครับ
อันนี้รุ่นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นรุ่นไกด์13 ครับ
ไกด์12
ครับ หรือถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีรุ่นLiberty ISO พี่ก็ใช้อยู่ของ Saucony ก็ Liberty ISO หรือ Guide 13เนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวที่มีตัวเนี้ยฮะนะลูกค้าลองแกะเคาะๆดูตัวเนี้ย
มันจะแข็งเนาะ
มันจะแข็งเลย เนี่ยครับ มันจะผสมอยู่ตรงโฟมเพื่อช่วยพยุงเท้าครับ
น่าจะดันไม่ให้ล้ม
ครับไม่ให้ล้มครับ
อืม
สำหรับคนที่ อุ้งต่ำ
ใช่
ไม่มีอุ้งแล้วเท้าล้มพอเป็นเท้าล้มปุ๊บเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยครับมันก็จะมาปิ้นตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่มี อืม มันก็จะดันไว้
เวลาวิ่งอันนี้ก็จะดันไว้ด้านใน
รองเท้าบางมันจะเฮี้ยนไป
ครับ
อืม
ซึ่งถามว่าของพี่เจไม่ได้ล้มขนาดนี้ไม่จำเป็นตัวนี้ครับ
ค่ะเป็นโฮก้าได้
ใช้แบบแค่นี้พอนุ่มได้ครับหรือจะชอบจะลองตัวนี้ได้ feel กว่าก็อันนี้อยู่ที่ลูกค้าแล้วครับ ก็ทางร้านก็จะแนะนำว่า มี 3-4 รุ่นนี้นะที่เป็นสำหรับคนเท้าล้มหรือ support ปุ๊บอุ้งต่ำนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าลองครับ แล้วก็ลองอยู่กับรองเท้าสักพักหนึ่งลองเดินลอง jog ขึ้น treadmill ขึ้นอะไรชอบแบบไหน ครับ
ได้เดี๋ยวพี่เจลองดูไหมครับ
อันนี้ก็จะ ลองดูครับ
เพราะว่ากำลังมองหาอยู่เหมือนกัน
ได้ลองดูครับลองดูครับ
ลองดูแล้วลอง
ลองมา
เจน
วิ่งดู
มาแล้วอย่าให้เสีย
เดี๋ยว
โอกาส
พี่ก็ฝากโทรศัพท์พี่เจหนะครับ
จะมาอีก
เกณฑ์
อันนี้พี่เจปกติใส่ไซส์เบอร์อะไรครับ
ขับรถตรงมาอย่างเดียวเลยน้อง
งั้นเราก็มาวัดเลย
วัดเท้าก่อนวัดเท้าก่อน เสียไปให้พี่ตานเลย ร้านอยู่นี่นะเด้อ
โอเคครับเดี๋ยวส้นชดเช็ดชดนี้นะครับ
ฉันใส่ได้ทุกยี่ห้อเลยอะตอนนี้
ขอข้อมูลตัวนี้หน่อยครับพี่ X
ครับผมทีนี้เราก็จะมาดูความยาวเท้านะครับความยาวเท้าของ ทางพี่เจตเนี่ยครับจะอยู่ประมาณ42นิดๆครับนะครับเห็นไหมฮะ42นะครับแล้วก็มาดูด้านนี้42นะครับ นิ้วเท้านิ้วโป้งนะครับด้านซ้ายจะยาวกว่า ด้านขวานิดนึงแสดงว่า
อืม
ถ้าเลือกรองเท้าจะต้องเผื่อให้สบายเท้าซ้ายมากกว่าเท้าขวาเพราะเท้าซ้ายยาวกว่านะครับ
อืมครับ
เห็นไหมฮะ 42โอเคนี่คือความยาวเท้านะครับ 42เพราะฉะนั้นถ้าจะเผื่อเซนหนึ่ง43ครึ่ง
ครับ ครับ อืม
เซนครึ่งหรือเซนหนึ่งงั้นก็จะเอามาให้ลองเบอร์43ครึ่ง
ให้น้ำมีเวลา
อย่างเงี้ยครับ นะฮะพอมันนะครับก็จะเป็นอุ้มแบบแทบจะแบนเลย
เกือบจะเต็มเลยเนาะ
เด็กยังไม่มีรองเท้าไม่มีไม่รู้นุ้ย
ตอนนี้เรากำลังหารองเท้าที่ เหมาะกับพี่เจตอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะเป็นยี่ห้อไหนก่อนครับ
เราจะให้ลองอาราฮีครับ
นี่มันเป็น EU 27
แบบนี้เลยครับ
เนี่ยมันก็คือตัวเนี้ย
เรื่องสีเดี๋ยวจะ ให้
ครับพี่ก้อยครับ
จับให้ทีนะครับ
พี่ก้อยฝากพี่เจต
ให้นะเจด้วย โอ้สีนี้ก็สวยนะ
สีนี้สวยครับ
อันนี้มาใหม่เหรอคะ
สีนี้พอ มาใหม่ครับสีนี้พอเปลี่ยนเชือกสีเขียวตามนี้อย่างสวยเลย วันนั้นทีม
มีเชือกขายด้วยไหมคะ
มีครับ เราพร้อมเสมอครับ
นี่อยู่ภูเก็ตนะแต่ไม่เคยรู้เลยว่ามีร้านนี้
เนี่ยครับนี่คือเหตุผลหนึ่งครับพี่เอ็กซ์ที่ได้เลือกมา
เนี่ยฮะ
อ๋อแจ่มเลยค่
เปลี่ยนแล้วเปรี้ยวมาก
มัน match
ขอ
ะ
กันมัน match กัน
บอกมันแมทกันครับ
มันใช่เลย
แมทกับแว่นพี่เจตเลยครับ
สักหน่อยเองได้อารมณ์แล้วไม่ต้องไปเดี๋ยวพูด
เออ
ละล็อกเลย
เนี่ยครับ
น่าจะโดนแค่เบียร์ลอง
อันนี้ต้องยืนนะครับเวลาเราวัดปลายเท้าเราใส่แล้วเรายืนว่าเหลือประมาณไหน
เฮ้เลยเจ็ดคูนี่
ดูเหมือนจะจืดนะพอเปลี่ยนเชือกครับอันนี้ลูกครับ
พอเปลี่ยนเชือกก็แจ่ม
ตูดนะ
นี่ครับแต่ว่าอันนี้เหลือแค่นี้ใช่ไหมครับแต่ไม่รู้ว่านิ้วโป้งอันนี้จะเหลือน้อยกว่าไหมครับ อันนี้จะเหลือประมาณเซนนึง พี่เจลองขยับนิ้วโป้งให้ดูหน่อย โอเคนะครับ อันนี้จะเหลือมากกว่านะครับ เราต้องอิงข้างนี้ซึ่งลูกค้าถามว่าอันนี้ผ่านไหมผ่านเซนหนึ่ง แล้วก็ลูกค้าก็ลองผูกเชือกรองเท้าลองดูเลยครับเราลองดูแล้วลอง ไปจับดูเดี๋ยวให้พี่เจลองจับขึ้น treadmill ครับ
ถ้านิ้วชี้ยาวกว่านิ้วโป้งก็ต้องวัด
ต้องวัดที่นิ้วชี้ครับถูกต้องครับ
ต้องปีก็ยาวว่า
อันนี้ของพี่เจตครับจะเป้าหมายที่ full marathon เป้าหมาย full marathon
ฟูปีนี้ค่ะ
สุดยอดเลย
นี่ของพี่ก้อยก็ผ่าน full มาแล้วครับ กำลังจะไปบุรีรัมย์ <laughs>
มันจะมีความนุ่มครับ
ความรู้สึกพี่เจตเป็นไงบ้างครับ
แล้ว จะดี
โดดไหมโดดไหม
<laughs>
เดี๋ยวได้ครับแล้วก็ลองจอเดี๋ยวลองขึ้นเพจนี้ดูครับ
ใช่ใช่เอาส้นล็อกไว้เลย
ผมกดปี5นะครับแล้วเดี๋ยวลองขึ้น8ขึ้น10ได้
ที่ภูเก็ตมีมากี่ปีแล้วครับ Run to Paradise
เพิ่งเปิดเมื่อ 26 ตุลาที่ผ่านมานี่เองครับ
26 ตุลา
ปีที่แล้วครับ
อืม
อยากกดเบอร์8นี่ ถ้าเร็วไปบอกได้
มองไปเก็ตชัดมาก ก็ไปวิ่ง
ลดไหมครับ โอเคอยู่ เดี๋ยวพอให้เบาบอกได้นะครับ อันนี้ก็จะให้ลูกค้าลองครับ ลองว่า feel test รองเท้าพวกนี้ที่เราเลือกแล้วว่าวัตถุประสงค์เป็นยังไงอะไรไหมแล้วลูกค้าเป็นยังไงของลูกค้าแล้วเราให้ลูกค้ามาวิ่งดูครับว่าชอบ feeling นี้ไหม support ดีไหมนุ่มไปไหมอย่างเงี้ยครับเพราะบางท่านอาจจะแบบอยากจะ support น้อยกว่านี้หน่อยอ่ะแบบอยากได้ firm หน่อยอย่างเงี้ยครับอยากให้มันเด้งกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะจัดยี่ห้ออื่นให้อะไรหรือรุ่นอื่นให้ได้อย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าในส่วนของการเลือกรองเท้าเนี่ยมันก็จะมีผลทั้ง ความแข็งแรงของนักกีฬาของนักวิ่ง
ของ นักวิ่งด้วยใช่ครับของนักวิ่งด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าเขายังไม่แข็งแรงพอก็จะเลือกตัว support ที่เพิ่มขึ้นมา
support เยอะขึ้นหน่อยนะครับ
เยอะขึ้นหน่อย
ยังไม่อยากให้ใช้
แต่ถ้า
zero drop ยังอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะให้แบบที่มี drop หน่อยเพราะ zero drop เนี่ยก็อาจจะต้อง มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาน่องอะไรอย่างนี้
กล้ามเนื้อ ความรู้สึกพี่เจตได้ลองคู่นี้
นะ
รุ่นเดียวกับสีน้ำเงินเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับรุ่นเดียวกันครับคนละสี แต่ถ้าพี่เจชอบสีน้ำเงินก็สามารถใช้สีน้ำเงินได้
และอีกรุ่นหนึงครับอีกรุ่นหนึ่ง
อีกรุ่นของซากุนี่ไหมครับเมื่อกี้
Saucony นะครับเดี๋ยวเรา Saucony
feel เป็นไงบ้างครับพี่เจต
ไม่เคยใส่รองเท้าวิ่งเลย
ยังไม่ ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวพี่เจลองจำ feel นี้ไว้นะครับ
เดี๋ยวค่อยเปรียบเทียบดู
ครับ
ต่อไปเราจะไปลองซากุนี่ ความรู้สึกแรกเป็นไงครับพี่เจต
รู้สึกเหมือนมันจะเจ็บฝั่งซ้ายเท้าซ้าย
เดี๋ยวลองดู ท่านใดสนใจนะครับ Run to Paradise ภูเก็ตภาคใต้เรามีให้เลือกช็อปกันมากมายนะครับ ครับยี่ห้อรองเท้าที่ทางร้านมี รองรับความต้องการของนักวิ่งมากมายนะครับ
มันเจ็บปลายเท้าหรือกลางเท้าครับ
เรากำลังลองซากุนี่ เวลาเปิดปิดที่ Run to Paradise วันไหนยังไงบ้างครับ
ว่า วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เปิด 11 โมงถึงทุ่มครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มครับ
ปกติพี่เอ็กซ์อยู่คนเดียวหรือว่ามีทีมงานมี
มีพี่บีด้วยครับ
พี่เอ็กวิ่งไหมคะปกติ
วิ่งครับ ตั้งเป้าปี
พี่เอ็กวิ่งถนนหรือวิ่ง trail คะ
ส่วนมากถนนครับเทลจะไม่ได้สันทัดมากครับแต่ก็ชอบ
อืม
สนุกดีครับ
เฮ้ยลืมจ่ายตังค์
ไปตังค์ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ตกใจ
15K
ลองดูครับ
15K เอง ระวังแกจะชัก
ตัวนี้ก็
มันจะมีคนกระพริบตา
ตัวคิน11นี่ก็ เราสามารถวิ่งได้มาราธอนเลยครับ
ถึงงานเอชา
อืม
เพราะว่า พี่ใช้คินตั้งแต่คิน8ครับคิน8คิน10นะวิ่งมาราธอนมาตลอด
อืม
ชนนะทั้งหมด อันนี้ชน เดี๋ยวต้องให้เบอร์ใหญ่กว่านี้ครับ เพราะว่า แต่ละเบอร์แต่ละไซส์มันก็จะต่างกัน
ยี่ห้อต่างใช้ต่างเบอร์
ใช่ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเบอร์
เทดูยี่ห้อดิ โน้ตคิดหน่อวะ
เป็น แล้วก็ลากันลง ตรงเท้า แล้วก็
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ลงสม่ำเสมอ
พื้นนี่เหมือนจะแข็งกว่าตัวนู้นในพื้นนุ่ม
แต่พวกนี้จะแข็งกว่าใช่ครับตัวอาราฮีจะนุ่มกว่า
อืม อืม
เบอร์ก็ว่าโฮก้าสปอร์ตดีกว่า
ก็ถ้าลูกค้าต้องการดูโฮก้าก็แนะนำตัวกิฟตัมได้ ปกติใส่เบอร์อะไรครับ ลองได้ครับ
ไม่มีกี่สีครับ
ตัวนี้ครับถ้าเบอร์9ครึ่งก็อาจเดี๋ยวดูให้ครับส่วนมากมันจะมีสีดำขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าส้ม แล้วก็ตัวนี้ตัวฟ้าส้มกับตัวนี้จะเป็นสีใหม่ ลองดูก่อนได้ครับเพราะว่าเป็นเบอร์หมดอายุ ลองดูก่อนว่าชอบไหม
ถามนี่ได้ไหม
ฮะได้ครับได้ครับ
ถามนี่
นั่นสาย speed สายแข่งครับ ครับ ลองใส่
เมื่อกี้ไป ที่เซ็นทรัล พอดีเห็นเขาหาคาร์บอนเอก
Carbon X น่าจะ Carbon X น่าจะมีมาอีกทีกลางปีครับ
อ๋อ อันนี้ของพี่เจตเรากำลังลองรุ่นไหนครับพี่เอ็กซ์
รุ่น Clifton Six เหมือนที่ ผู้ชายที่ลูกค้าลองครับ
ครับ มันจะมีความแตกต่างจากสองรุ่นที่พี่เจตลองมาเมื่อกี้ยังไงครับ
ตัว Clifton Six จะไม่ได้เน้น over pronation เหมือน RB ครับแต่ว่าจะวิ่งแล้วจะ speed จะดีดเด้งเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ เหมาะกับวิ่ง half วิ่ง full ได้เลย
ในการเลือกรองเท้าหรือว่าการมีรองเท้าเนี่ยควรจะแบ่งระหว่างซ้อมกับแข่งจริงไหมครับ
แล้วแต่นักวิ่งครับบางคนก็มีคู่ซ้อมมีคู่แข่ง ครับเพื่อคู่ซ้อมเนี่ยบางคนก็บอกจะให้มีน้ำหนักมากหน่อยเวลาซ้อมจะได้มี เหมือนถ่วงน้ำหนักเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็
ครับ แข็งแรงไปในตัว
พอไปใช้คู่แข่งก็จะไปเอาคู่ที่เบาๆอย่างเงี้ยครับ
เบาๆ อืม
แต่ว่าแล้วบางคู่อ่ะที่ไว้ใช้ลงแข่งก็เป็นคู่ที่โอเค high performance ราคาสูงไม่เหมาะกับที่เอามาวิ่งบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็ถ้าวิ่งบ่อยๆวิ่ง jog วิ่ง long run วิ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคู่ซ้อม
ครับ
มันจะได้ไม่เปลืองเวลาที่ใช้
เหมือนต่างจังหวัดนะครับบางสนามอาจจะเป็นพื้นคอนกรีตหรือว่าพื้น
ใช่ อฟอนเพื่อพวกยางมะตอย
ครับ มีผลต่อความสึกหรอของรองเท้าไหมครับ
มีครับมีครับมีแน่นอน
เพราะฉะนั้นการมีสองคู่อาจจะดีกว่าถ้าเรามีความสะดวก
ใช่ครับถูกครับมีคู่ซ้อมอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคู่แข่งนิดนึง
อายุใช้งานมันกี่ปีหรือว่าระยะ
จริงๆรองเท้ามันอยู่ได้ประมาณปีอยู่แล้วครับแล้วก็อยู่ที่ระยะของการวิ่งด้วย ครับถ้าวิ่งเยอะอย่างเงี้ยครับบางคนก็จะใช้รองเท้าค่อนข้างเปลืองเพราะว่าสมมติว่า เฉลี่ยวิ่งทุกวันวันละ10 โลอย่างเงี้ยครับก็คือเดือนละ300 โลใช่ไหมครับเดือนละ300 โลเงี้ย3 3 3 4 เดือน4 เดือนก็1,200แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ทำให้โฟมหรือตัวดอกยางหรืออะไรมันก็จะยุบลง พอยุบลงเนี่ยเรารู้เลยว่าถ้ารองเท้ามันเสื่อมอ่ะบางทีวิ่งวิ่งไว้มันคู่เนี้ยไม่เห็นเคยวิ่งแล้วเมื่อยขาเมื่อยขาเนี่ยครับแต่ถ้าโฟมมันยุบลงไปเนี้ยเรารู้สึกเฮ้ยมันเมื่อยขาเมื่อยเข่ามากขึ้นเนี้ยก็ต้องมาดูที่โฟมด้วยครับว่ามันสึกแล้วมันอะไรมากมันก็จะ
อืม
ไม่ให้มันก็จะไม่ support เราละ
อืมใช่ใช่
เฉลี่ยก็ประมาณ1,500 กิโลได้ไหม
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับ